ทีนี้พูดถึงโควิดนะคะมาดูโครงการดีๆของรัฐเขาสร้างขึ้นมาทั้งคนละครึ่งและเราชนะแต่ว่าก็จะมีร้านค้าเนี่ยแหละไปโกงแล้วก็ผิดวัตถุประสงค์กันนะคะปรากฏกระทรวงพาณิชย์ล่าสุดออกมาบอกเลยค่ะมีประชาชนร้องเรียนเข้ามาเยอะทีเดียวนะคะตอนนี้ร้านค้าที่ถูกร้องเรียนทั้งหมดมีถึงแปดร้อยหกสิบสี่ร้านค้าด้วยกันกลโกงก็จะมีทั้งการปรับขึ้นราคาโดยที่ไม่บอกเหตุผลนะคะรวมไปถึงการแลกเงินสดด้วยทางโฆษกกระทรวงพาณิชย์บอกว่าหลังกระทรวงพาณิชย์เดินหน้าตรวจสอบการจำหน่ายสินค้าของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการทั้งร้านธงฟ้าคนละครึ่งและเราชนะมีการตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องค่ะก็มอบหมายพาณิชย์จังหวัดลงพื้นที่ออกตรวจสอบร้านค้าทั่วประเทศนะคะป้องกันการปรับขึ้นราคาโดยเอาเปรียบพี่น้องประชาชนปรากฏว่าเจอการร้องเรียนมากถึงแปดร้อยหกสิบสี่ร้านค้าด้วยกันผลการดำเนินการล่าสุดระงับสิทธิ์ร้านธงฟ้าไปแล้วสี่สิบห้ารายเพราะว่าทำผิดเงื่อนไขเป็นการรับแลกเงินสดสามสิบห้ารายไม่ปิดป้ายราคาสองรายปรับขึ้นราคาสินค้าโดยไม่มีเหตุผลสามรายยึดบัตรลูกค้าสี่รายแล้วก็ขายเหล้าบุหรี่หนึ่งรายค่ะแน่นอนว่าทำให้ร้านค้าเหล่านี้ไม่สามารถรับชำระเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้หรือว่ารับชำระเงินจากแอปพลิเคชันเป๋าตังได้อีกต่อไปถือว่าหมดสิทธิ์เลยนะคะทีนี้ร้านค้าที่ไม่ได้เป็นร้านธงฟ้าแต่เขาร่วมโครงการคนละครึ่งหรือว่าโครงการเราชนะต่อไปเดี๋ยวจะมีโครงการเรารักกันอีกถ้าเกิดว่ามีความผิดแบบนี้กระทรวงพาณิชย์จะดำเนินการแน่นอนนะคะจะส่งเรื่องไปยังกระทรวงการคลังพิจารณาดำเนินการตัดสิทธิ์กับร้านค้าที่ทุจริตแบบนี้คุณผู้ชมเองเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่รัฐได้นะคะสายด่วนบอกคุณผู้ชมไว้กรมการค้าภายในหนึ่งห้าหกเก้าร้องเรียนกันได้ค่ะ